เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ คุณผู้ชมสดๆ ร้อนๆ เลย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ ปี สองพันสิบสี่ คุณผู้ชมคันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อมากและเดิมทุกจุดเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงนะ หัวน็อตแก้ม หัวน็อตคานต่างๆ ไม่เคยขยับนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูละเอียดละเอียด ไล่ดูหัวน็อตไล่ดูเม็ดอาร์คทุกเม็ดเลยนะครับใครสนใจผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับหล่อมากชุดแต่งรอบคัน ราคาไม่แรง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย นะครับใครสนใจตามไปดูคลิปให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกันกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มี Vios หนึ่งคันมานำเสนอให้พี่ๆคุณผู้ชมนะครับที่สนใจ Vios เนาะได้รับชมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยคันนี้ แต่ที่สำคัญผมมองว่ามันหล่อมากนะครับด้วยชุดแต่งองค์ทรงเครื่องมารอบคันนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติเนาะดูสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์อะไรแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ คุณผู้ชมนะคันนี้นะครับเปิดราคากันด้วยหัวคลิปเลยนะพา พร้อมกับพาเดินดูรอบคันด้วยนะครับว่ามีตำหนิติเตียนอะไรไหมเนาะนะฮะ Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สิบสี่ คุณผู้ชมเป็นโฉมก่อน Minor Change นะครับยังไม่ใช่โฉมปัจจุบันหรือโฉมล่าสุดนะฮะแต่ตัวนี้มีความที่แบบว่าด้านด้านท้ายเนี่ยที่ผมมองนะคือท้ายเนี่ยมันจะสวยกว่าตัวโฉมปี สิบเจ็ด นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่าเอาไปแต่งนิดนึงเนี่ยผมมองว่าตัวนี้แต่งสวยนะครับและคันนี้เนี่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วจากทางเจ้าของเดิมนะครับเป็นสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับแล้วก็สปอยเลอร์มาให้พร้อมกับการใช้งานนะครับเลขไมล์ไม่เยอะแล้วก็ราคาไม่แรงสำหรับ อ่า หนึ่งจุด ห้า อี ปี สิบสี่ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลกับราคาที่เราขายอยู่เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมคันนี้นะครับ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์ได้ไหมคำถามมีแน่นอนฟรีดาวน์ได้นะครับ อ, ออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวออกรถนะครับและผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับได้คันนี้ไปขับ ในเรทผ่อนที่ถูกๆแบบนี้นะครับสำหรับที่ลูกค้านะครับในกลุ่มของข้าราชการนะฮะรัฐวิสาหกิจนะครับหรือพนักงานบริษัทตรงนี้เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะนะครับสำหรับใครที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษอยากได้ถูกๆนะผ่อนถูกๆถ้ามีประวัติเครดิตดีเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะกลุ่มลูกค้าอาชีพไหนถ้าสนใจคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จนะฮะรบกวนนะครับโทรมาหาผมนะหรือว่าแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะยินดีให้บริการให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนสามารถออกรถได้นะครับตรงนี้ต้องแจ้งไว้ต้นๆก่อนเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบสี่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เดิมๆ แท้ๆ เลยไม่มีจดอะไรทั้งนั้น ปี สิบสี่จดสิบสี่ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคัน ตัวรถที่ผมจะให้ดูหลังต่ออาจจากต่อไปนี้นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างขัดสี ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียวนะครับให้ดูสภาพสดๆกันก่อนว่าอ่ะมีริ้วมีรอยตรงไหนที่ผมจะต้องปรับปรุงให้นะครับเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยแล้วผมบิวเพชรยนต์บิวออมือสองเนี่ยเราไม่ได้ขายรถที่สภาพเดิมๆไปอยู่แล้วนะฮะเราเก็บงานเราทำอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมตั้งขายพร้อมขับเลยนะครับตรงนี้ก็หมดปัญหาในเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆที่ตามมานะครับพร้อมกับ warranty หลังการขายมีให้แน่นอนนะครับพร้อมกับบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะภาษีพรบต่อให้หมดนะครับของแถมอะไรคุยกันหลังไมค์อีกรอบหนึ่งนะครับมาเริ่มต้นกันเลยด้านหน้านะครับในขณะที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ไฟหน้าเนี่ย จะมีเหลืองบ้างเนาะตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่ารถปี สิบสี่เนี่ยก็ผ่านมาแล้ว เก้า ปีเนาะแต่สภาพเนี้ยผมมองว่าโอเคนะครับไฟหน้าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเราขัดใหม่ได้นะครับเดี๋ยวก็สวยใสเหมือนเดิมนะฝากระโปรงเนี่ยดูนะครับยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้ทำอะไรมานะครับก็คือเดิมๆมาแบบนี้เลยนะอาจจะมีริ้วรอยเนี่ยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งคันที่สวยงามเลยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์เนี่ยจะมีตำหนิบ้างนะผู้สเกิร์ตนะฮะใครที่แต่งรถอยู่เนี่ยจะทราบดีสเกิร์ตเนี่ยไปก่อนตลอดนะครับเพราะว่ามันเตี้ยเนาะพอสเกิร์ตเตี้ยมันอาจจะไปขูดฟุตบาทขูดทางเนินทางขึ้นอะไรพวกนี้ก็จะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราล้างขัดสีแล้วก็ทำสีได้นะสำหรับสเกิร์ตมันเป็นชุดแต่งด้านนอกนิดเดียวนะครับลิ้นหน้านะไม่ใช่มีปัญหาอะไรกับตัวรถโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวรถสีขาวนะครับแก้มเดิมอะไรต่างๆเดิมหมดเลยนะเดี๋ยววนมาฝั่งนี้มาดูล้อมาดูยางกันนิดนึง นะครับอ่าวนมานะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์ต่างๆครบถ้วนนะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับเดี๋ยวขัดสีฉวีวรรณให้อีกรอบหนึ่งสำหรับไฟตัดหมอกต่างๆนะครับล้อแม็กนะครับก็เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับสี่รูแบบนี้นะกับอีกเจ็ดก้านนะครับเดี๋ยวนะขอนับก่อนสอง สี่ หก แปดก้านแล้วกันนะครับขออภัยนะแม็กเจ็ดก้านก็แปลกแล้ว แม็กไม่มีเลขคู่นะฮะเอ้ยไม่มีเลขคี่นะครับขออภัยคุณผู้ชมนะครับยางนะครับได้มาเป็น N Wave นะครับเป็นดันลอปนะฮะของ N Wave อี ซี สามร้อยนะครับตัวนี้ปียางเนี่ยได้เป็นยางปียี่สิบนะครับยางปียี่สิบไปนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะฮะเดิมๆของโรงงานเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาไม่ได้เป็นแม็กแต่งซิ่งอะไรนะครับดิสเบรกเป็นคู่หน้าหลังเป็นดัมเบรกสำหรับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับด้านในนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนะฮะโช้คเดิมนะครับเบ้าโช้คเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ตัวโช้คด้านล่างนะฮะสปริงโช้คนะครับก็ยังมีสี mark โรงงานที่ติดอยู่มากับ เดิมๆของตัวโช้คเขาเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับต่างๆเหมือนเดิมคมชัดนะครับตะเข็งตะเข็บเม็ดอาร์คตัวในเห็นไหมคุณผู้ชมเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับตรงนี้เพชรยนต์เนี่ยเราซื้อขายด้วยความ ด้วยความจริงใจดีกว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจรถทุกคันเนี่ยเราคัดมาเกรด A เวลาเราประมูลรถมานะครับตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งข้อที่ทำให้เรายังขายดิบขายดีจนถึงวันนี้เพชรยนต์เนี่ยเราขายเดือนหนึ่งเนี่ยร้อยห้าสิบคันนะคุณผู้ชมตัวผมเองเนี่ยอย่างเฉพาะ Vios เดือนนี้ผมขายไปสิบคันแล้วนะนะครับเฉพาะ Vios อย่างเดียวผมขายไปสิบคันแล้วนะครับเพราะว่าเราเปิดช่อง Vios เนาะเราก็เน้นขายที่ Vios หรือยาริสพวกนี้นะครับก็มีลูกค้ามากมายหลายตาที่ผ่านเข้ามานะฮะลูกค้า ประจำนะครับก็แนะนำคนอื่นมาซื้อนะฮะลูกค้าใหม่ๆเนี่ยอย่างล่าสุดผมขาย รถเนี่ย วีออส อ่ายาริสคันหนึ่งให้ อ่ากรรมาธิการนะครับสคบนะครับไปหนึ่งท่านนะครับก็เป็นผู้ใหญ่นะก็ไว้ใจ ในการรีวิวของผมแล้วก็ตัวเพชรยนต์ก็มาซื้อกับเราไปนะครับตรงนี้หัวน็อตเดิมๆนะฮะมีฟงมีฝุ่นเป็นเรื่องธรรมชาติเดี๋ยวเราล้างขัดสีฉวีวรรณให้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตัวหัวน็อตเดิมๆไม่ได้ขยับอะไรมาหัวน็อตเสา บี นะครับรถโครงสร้างเดิมๆเลยคุณผู้ชมแผ่นเพจนะครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปีสิบสี่เดิมแท้นี่ อ่าประมาณนี้นะครับภายในสวยเอี่ยมเลยนะฮะภายในเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรนะเราก็คือเราเช็ดถูอะไรปกติแต่เรายังไม่ได้สปาแบบเต็มที่เรายังไม่ได้ถอดเบาะไปซักแต่สภาพมาแบบนี้นะครับรถเนี่ยหอมมากนะจริงๆเนี่ยผมอยากถ่ายคลิปแล้วให้ได้ได้กลิ่นกันจังเลยไม่รู้ว่าอนาคตเทคโนโลยีจะมีถึงขั้นนั้นไหมนะครับกลิ่นใหม่กลิ่นใหม่กลิ่นหอมเนี่ยหอมมากสำหรับตัวรถนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับเดินด้าย stitching สีฟ้านะครับแล้วก็ลายกราฟิกเนี่ยเป็นสีฟ้าเต็มใบแบบนี้สำหรับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะอ่าสวยงามเลยเบาะเบอะนะครับไม่มีตำหนิอะไรไม่มีฉีกไม่มีขาดได้สภาพนี้ผมมองว่าคุ้มเลขไมล์เนี่ยสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ ผมมองว่าคุ้มอยู่ดีนะครับไมล์แสนสามไม่เยอะนะรถปี สิบสี่ นะครับออปชั่นฟังก์ชันต่างๆคงสภาพเดิมแอร์แบ็กคู่หน้าสองใบระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้สำหรับตัวรถปี สิบสี่ คันนี้นะครับกันศาสตร์นะเบ้ากันรอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับเอาขออภัยกันศาสตร์อย่างเดียวเบ้ากันรอยเนี่ยไม่มีถ้าใครอยากได้ผมแถมให้เบ้ากันรอยมือเปิดที่เป็นโครเมียมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแถมให้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนาะถ้าไม่อยากได้เอาไปกล้องหน้ากล้องหลังอะไรอย่างนี้แถมให้นะครับกันศาสตร์มีให้อยู่แล้วตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมให้นะครับนี่หัวน็อต แก้มเดิมๆนะครับไม่เคยขยับมีฝุ่นอย่างเดียวนะครับหัวน็อตประตูนะครับไม่เคยขยับนะฮะประตงประตูเนี่ยดูว่าทำสีมาไหมเนี่ยดูแค่หัวน็อตก็รู้แล้วนะคุณผู้ชมดูแค่หัวน็อตเนี่ยคุณผู้ชมรู้เลยว่าอะถ้าเกิดว่ารถมันทำสีนะครับ ยังไงก็ต้องถอดประตูไปทำสีนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีรอยริ้วรอยดำรถสีขาวเนี่ยนานๆไปจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บงานให้เนาะเราก็ต้องขัดสีฉวีวรรณให้อีกรอบหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมถ่ายให้ดูเห็นสดๆก่อนว่ารถที่รับเข้ามาใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้มีการชนหนักมาต้องมานั่งคงนั่งเคาะอะไรกันแล้วมาขายนะครับนี่คือสภาพรถเดิมๆมาแบบนี้ถ่ายให้ดูแบบนี้ขายแบบนี้นะครับเดี๋ยวปรับสภาพก่อนขายอีกทีนึงนะไม่ได้ขายแบบว่าเออให้คุณผู้ชมไปเก็บตรงเก็บสีเองนะครับเดี๋ยวเก็บให้ก่อนนะฮะเบาะด้านหลังนะครับแน่นๆเดิมๆแบบนี้เป็นเบาะผ้านะครับสปาให้อีกรอบนึงในเรื่องของความสะอาดหลังคานะครับมีรอยเจิมมาให้ตรงนู้นนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้แถมไปนะไม่ได้แถมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกให้นะครับสำหรับรอยเจิมนะครับเป็นแค่ดินสอพองไม่ว่ากันนะครับเดิมไม่เดิมดูยังไงเนี่ยแกะออกมาเห็นเลย นะครับรอยคีบระบบโรงงานนะเม็ดอาร์ครอยคีบระบบโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับถ้ารถทำสีนะคุณผู้ชมถ้าฝั่งนี้ทำสีรอยนี้ไม่อยู่แล้วนะครับรอยนี้จะโดนจะโดนแต้มเป็นสีดาวอ่าสีขาวแบบนี้นะครับนี่คือเดิมๆมีรอยคีบระบบโรงงานนะครับขออนุญาตเก็บก่อนอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวประตูหลัง ประตูหน้าซ้ายแล้วก็หลังซ้ายนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับอ่ะไล่มาแก้มท้ายนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านหลังไฟท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงโลโก้ Vios Toyota หรือว่ารุ่น E อยู่ครบถ้วนนะครับถือว่าหล่อพอสมควรเลยสำหรับชุดแต่งที่ได้มานะครับไม่ได้ดูเลอะเทอะนะครับแล้วก็ทำให้ตัวรถมีมิติมากขึ้นนะก็สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สี่นะครับส่วนไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยอยู่ใน <coughs> ขออภัย ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยอยู่ด้านในนะครับกระจกเดิม Toyota ฟิล์มเสียเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับฟิล์มตรงนี้เสียแล้วนะใช้ไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับไม่ขายนะไม่ขายไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวรื้อเปลี่ยนให้ใหม่สำหรับตัวฟิล์มนะครับเป็นของ B-Quik ด้วยอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อโครงสร้างด้านหลังนะครับมีอะไรหรือเปล่ารถเดิมไม่เดิมอ่ะมาดูนะครับฝาท้ายด้านหลังนะครับหัวน็อตเดิมไม่เคยขยับฝาท้ายหลังนะครับซีลเนี่ยเล็บจิกเข้าซีลเดิมนะครับตรงนี้ต้องเจาะมาเนาะหัวน็อตเจาะมาเพราะว่าติดสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเจาะเพิ่มเติมมานะครับถ้าไม่มีสปอยเลอร์จะไม่มีตรงนี้นะครับอันนี้ก็ติดเจาะสปอยเลอร์มานะครับนี่ เดิมเดิม เดิมเดิมนะครับไล่ไปคานด้านหลังนะครับคานด้านหลังเดิมๆเลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะอะไร นะครับสวยงามคันนี้ นี่ นะครับเดิมทุกจุดนะครับอ่ะมาดูด้านหลังต่อนะครับแผงตั้งท้ายเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่เนี่ยมีฝุ่นจับหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราก็ล้างทำความสะอาดให้แต่ยางอะไหล่เนี่ยรู้สึกว่าโอเคอยู่นะ น่าจะเป็นยางเก่านะคุณผู้ชมอ่ายางปีสิบสี่โอ้ยางติดรถเลยคุณผู้ชม นะครับยางอะไหล่ยางไปยางติดรถมาเลยนะครับดันหลบปียี่อ่าปีสิบสี่นะฮะยางติดรถเลยยางอะไหล่นานมากนะครับตรงนี้ก็ฟงฝุ่นอะไรตามธรรมชาตินะครับเปิดด้านหลังมาชึ่งนะครับนี่ ซีลทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้แผ่นเหล็กนะครับอยู่ครบถ้วน รอยมาร์กรอยอ่า เม็ดอาร์คต่างๆอยู่คงสภาพเดิมยาวๆไปแบบนี้เลยนี่คือสภาพรถเดิมๆนะครับไม่ผ่านการทำทรงทำสีมาถ้าทำสีนะคุณผู้ชมไอ้รอยเนี่ยสีขาวๆตรงนี้ที่เขาเรียกว่าซีลเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่เป็นสีอ่าบอลเงินแบบนี้นะครับแผงตั้งท้ายด้านหลังเห็นไหมฮะซีลทางมะพร้าวสีขาวๆแบบนี้ นี่คือสภาพเดิมๆคุณผู้ชมสวยนะคันนี้แผงตั้งท้ายเดิมหมดเลยนะครับนี่ นี่คือการันตีได้อีกหนึ่งเรื่องนะครับในเรื่องของการซื้อรถเข้าของเพชรยนต์นะฮะเรามีทีมจัดซื้อเนี่ยที่ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะตามบริษัทเลยนะครับเป็นคนสนิทของเจ้านายนะฮะก็ทำงานมาตั้งแต่ปีแรกนะครับที่ได้เกิน อ่าเรียกว่ามีการ ค้าขายเกี่ยวกับรถยนต์มือสองเนี่ยเจ้านายผมก็มีคนสนิทแล้วก็ดูรถกันมาให้แต่ณตอนนั้นเลยปัจจุบันก็คือประสบการณ์เยอะมากนะครับเรียกว่าดูรถเนี่ย เคยมีลูกค้าเอารถมา turn เนาะคุณผู้ชมเขาเดินดูรถรอบเดียวเขาไม่เปิดรถดูเลยเขาบอกฝั่งเนี้ยโดนมาไม่รับซื้อผมงงเลย นะผมงงเลยพี่เดินดูแค่นี้เหรอพี่ไม่เปิดรถดูเลยเหรอเขาบอกโดนมาไปเปิดสิชัดเลยผมเปิดมาเม็ดองเม็ดอาร์คไม่เหลือเลยนะฮะ เขาเรียกว่า ขนาดเดินดูเฉยๆยังรู้อ่ะคุณผู้ชมนะไอ้พวกอ่าพวกเซนเซียนเนี่ยจะเจออย่างนี้นะครับอ่ะมาดูต่อนะครับริ้วรอยมีบ้างนะเดี๋ยวล้างขัดสีให้ไม่มีปัญหาอะไรกระจกเดิมแท้นะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดิมแท้ทุกบานนะฮะเดิมแท้ทุกบานนะครับด้านหลังอ่ะเปิดมาแง้มให้ดูนิดนึง อ่านี่นะครับรอยคีบระบอดโรงงานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวปกติดีนะครับก็ขออนุญาตไม่แกะเยอะเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสื่อมนะแกะเยอะไอ้ตรงกระดูกงูมันบานนะครับเส้นนี้นะครับถ้าไปเสียนะฮะ สองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่แต่รถเดิมแน่นอนนะครับอ่ะแกะให้ดูแง้มให้ดูนิดนึงค่อยๆแกะให้ดูเนี่ยนะ อ่ะนะครับเนี่ยให้ดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆแน่นอน นะครับแต่อยากไม่ไม่อยากลื้อนะไม่อยากลื้อนะครับไม่อยากลื้อทั้งเส้นนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่ารถไม่เดิมเนี่ยหัวนงหัวน็อตต่างๆเนี่ยโดนแกะหมดแล้วนะครับถ้าสีเดิมถ้าสีไม่เดิมนะครับเนี่ยดูนะครับประตูนะฮะหัวน็อตประตูเดิมๆนะครับหัวน็อตอ่าเสาบีมาดูฝั่งนี้นะครับถ้ารถไม่เดิมเนี่ยดูหัวน็อตก็รู้แล้วนะครับนี่เวลาเวลาดูรถนะเห็นไหมฮะหัวน็อตเดิมๆ นะครับประมาณนี้สำหรับ รถยนต์มือสองของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบนตัวรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเสียงเครื่องยนต์เครื่องยนต์แล้วก็ไปดูหน้าห้องเครื่องด้วยเนาะกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะฮะพร้อมกับตัวล็อกเทคตรงนี้ด้านล่างขออนุญาตแผนกล้องให้ดูนะครับตัวล็อกเทคมาให้นะครับเบ้าอ่าแป้นคลัตช์แป้นเบรกนะครับอ่าเป็นคันเร่งนะครับเดิมไม่มีสนงไม่มีสนิมนะหัวน็อตเดิมๆหมดเลย นะครับอ่ะมาดูต่อนะไฟตัดหมอกปุ่มนี้นะครับกระจกมองข้างนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับ ป่ะสตาร์ทเครื่องดูกัน เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โลสตาร์ท โอเคนะครับสบายสบายเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทคุณผู้ชมสนใจยังไงโทรมานะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเครื่องเสียงเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแอร์นะครับเป็นอนาล็อกปรับได้สี่ระดับนะฮะยังไม่ใช่รุ่นท็อปเนาะก็จะเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะเปิดให้ดู เห็นไหมฮะเสียงแอร์โอเคขออนุญาตปิดก่อนเนาะโอเคแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ Vios นะครับเป็นรถที่เน้นการใช้งานนะครับสำหรับ Vios ต่างๆนะหัวน็อตนะครับไล่แพนมาดู นะครับเดิมๆอ่ะถึงเวลาแล้วเราไปไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องกันนะครับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถว่าเป็นยังไง สวยงามขนาดไหน นะครับเดี๋ยวพาไปชมใครสนใจเนี่ยผมแนะนำนะรถเนี่ยเพิ่งเข้ามามีคันเดียวนะครับสนใจยังไงรีบโทรมาก่อนมันจะไปนะก่อนมันจะติดจองนะครับรถเพชรยนต์เราขายเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด กดเบอร์มือถือโทรมานะครับหรือว่า add ไลน์ได้เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับหรือว่า Line ไอ ดี นะฮะ B E V V I Z Z นะครับตรงนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามปรึกษาเคสกันได้นะครับไม่ว่ากันไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับแล้วก็โครงสร้างหน้าตัวรถนะฮะเครื่องยนต์นะครับปีสิบสี่เป็นเครื่องยนต์ฝาดำแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะอ่าสี่สูบแถวเรียงนะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีหรือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานพวก Gen สองก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะราคาไม่แรงนะครับอ่ะมาไล่ดูโครงสร้างกันนะครับหัวน็อตคานฝั่งซ้ายนะเดิมๆไม่เคยขยับไล่ไปเลยคานเดิมไม่คดไม่งอมีฟงมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับนี่ นะฮะหัวน็อตเป็นสนิมเป็นเรื่องปกติหัวน็อตไฟหน้านะครับหัวน็อตคานเนี่ยไม่เป็นอ่าหัวน็อตแก้มนะครับเดิมไม่เคยขยับ นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับหัวน็อตคานนะครับเดิมๆไม่เคยขยับมีแต่ฝุ่นเพราะรถสีขาวเนาะ นะครับเดิมๆเลยเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะอะไรนะรถเพิ่งเข้ามามันจะมีฝุ่นบ้างตามที่ผมแจ้งไปนะครับต้องอ่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะใครสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรถมันล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะหัวน็อตหัวน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับดำตามอายุการใช้งานเนาะคันนี้ถือว่าสวยเลยคุณผู้ชมเดิมเลยตาปั๊มโตโยต้าดูสินะครับคมกริบเลยนะครับหัวน็อตคมกริบเลย นะดำๆอย่างเดียวนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยเบ้าโช้ค นะฮะเดิมๆ อ่าติ๊กเกอร์มอกนะครับหัวน็อตแก้มนะฮะไม่เคยขยับนะคาน เม็ดองเม็ดอาร์คไล่เรียงสวยงามนะครับเสียงเครื่องยนต์ปกติดีนะไม่มีสำลงสำลักอะไรนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์หัวน็อตตัวใน อ่าประมาณนี้เลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบสี่ นะครับปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์แสนสามนะครับเป็นเป็นผมว่าโอเคนะสำหรับเลขไมล์นะครับไม่ได้เยอะอะไรนะมาอ่ารถปี สิบสี่ ไมล์แสนสามเฉลี่ยแล้วรถวิ่ง เก้า ปี ปีละประมาณหมื่นโลคุณผู้ชม ตกปีละประมาณหมื่นโลเองสำหรับการใช้งานรถคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันคุ้มแน่นอนได้ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ไปรอบคันอีกนะครับสภาพต่างๆเนี่ยสมบูรณ์เลยหัวนงหัวน็อตไม่เคยขยับเลยตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับใครสนใจยกหูโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะฮะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยตามเบอร์โทรที่ผมแจ้งให้ไว้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ